สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันกับผมปาล์ม3บาท5บาทในช่วงของ Blues Today ครับ ที่จะมาสรุปข่าวของเชลซีให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ เช้าวันเสาร์แบบนี้ก็แน่นอนฮะมีเรื่องของการแถลงข่าวของเอนโซ มาเรสกาก่อนเกมที่จะพบกับลิเวอร์พูลในค่ำคืนนี้นะครับ เวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับ ส่วนใครที่อยากจะไปร่วมกิจกรรมก็เดี๋ยวติดตามกันได้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยฮะขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับอย่าง LEO ครับ LEO รวมกันมันส์กว่านะครับที่ผมบอกเรื่องของกิจกรรมเนี่ยก็จะมีขึ้นในวันนี้แล้วนะครับแฟนเชลซีอยากจะไปให้กำลังใจเชียร์ทีมรักตัวเองแล้วก็ไปสนุกสนานกับทีมสิงห์บลูคาเฟ่ก็ไปเจอกันได้ที่ร้านลานลมอุดมสุขนะครับใครไปถึงก่อนก็สามารถจับจองที่นั่งได้ก่อนเลยนะครับก็นี่ฮะรายละเอียดของงานนะครับตามโปสเตอร์นี้เลยใครสนใจก็ไปร่วมงานกันได้นะครับก็งานดีๆจาก LEO นะครับแล้วก็ฝากด้วยสำหรับทริปของแฟนเชลซีครับแฟนเชลซีคนไหนอยากที่จะ ไปดูเชลซีติดขอบสนามถึงสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับไปชมเกมบิ๊กแมตช์ลอนดอนดาร์บี้คู่ระหว่างเชลซีครับจะเปิดบ้านพบกับอาร์เซนอลอีกคู่นึงจะเป็นลิเวอร์พูลครับพบกับซันเดอร์แลนด์2เกมสุดมันเร้าใจนะฮะแล้วก็เราจะไป สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ไปช็อปเรียกว่าไปกี่รอบก็ได้ยิ่งถ้าไปกับผมนี่ผมไปหลายรอบแน่นอนนะฮะไปจนโอ้โหไปจนเบื่อนะฮะใครสนใจก็สามารถ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับด้วยการสแกน QR Code หน้าจอ LINE ไปถามได้นะฮะหรือว่าแอดไปก็ได้นะครับที่ @bcjourney นะครับอ่ะไปว่าถึงข่าวเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมามีอะไรกันบ้างนะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของความพร้อมก่อนเกมกับลิเวอร์พูลมาริสกาให้สัมภาษณ์บอกว่าเราออกสตาร์ทในฤดูกาลนี้ได้ดีมากๆทั้งในแง่ของผลการแข่งขันและฟอร์มการเล่นช่วง 4-5 นัดแรกแต่หลังจากนั้นเราอาจจะไม่ได้แต้มที่เราต้องการครับอย่างไรก็ตามเราก็ได้วิเคราะห์ถึงสาเหตุของความพ่ายแพ้ไปแล้วหนึ่งในเหตุผลก็คือปัญหาการบาดเจ็บครับตอนนี้เรามีนักเตะเจ็บอยู่ถึง8คนมันเป็นหลายปัจจัยผสมกันแต่เราไม่มีข้อสงสัยเลยว่าอีกไม่นานเราจะกลับไปอยู่ในตำแหน่งที่เราควรจะอยู่ได้อีกครั้ง นอกจากนี้ครับมาริสกาก็อัปเดตความพร้อมครับบอกว่าโคพาเมอร์เนี่ยยังไม่พร้อมลงสนามเทรเวอร์ชโลบาก็ติดโทษแบนแต่ว่าตอนนี้เรามีนักเตะที่เจ็บ 7-8 คนสำหรับเกมในวันพรุ่งนี้ผมยังไม่มีอัปเดตใดๆเกี่ยวกับโคพาเมอร์ครับเราจะมีการประชุมในสัปดาห์นี้เพื่อดูอาการของเขาแล้วค่อยตัดสินใจ ขณะเดียวกันมาเรสกาก็พูดถึงการที่นักเตะโดนใบแดงนะครับก็บอกว่าคุณต้องวิเคราะห์เป็นกรณีกรณีไปนะครับถ้าเป็นใบแดงเพราะเจตนาหรือเพราะวินัยที่ไม่ดีมันก็จะแตกต่างจากใบแดงในเกมกับไบรตันหรือแมนยูเพราะบางครั้งเนี่ยคุณต้องตัดสินใจภายในเสี้ยววินาทีซึ่งมันยากนะครับผมไม่คิดว่าทีมมีปัญหาเรื่องวินัยถึงแม้เราจะโดนใบแดง 3-4 ครั้งก็ตาม ขณะที่มาริสกาพูดถึงเอสเตวาลครับเขาบอกเอสเตวาลทำให้ผมนึกถึงโคพาเมอร์มากๆครับเส้นทางของโคพาเมอร์คล้ายๆเอสเตวาลครับเขาเริ่มจากการเป็นตัวริมเส้นแล้วค่อยๆขยับเข้ามาเล่นด้านใน นอกจากนี้มาเรสกาพูดถึงมาร์กิลครับว่ามาร์กิลกำลังซ้อมได้ดีครับสัปดาห์นี้เขาซ้อมได้ดีมากๆดีกว่าสัปดาห์แรกๆที่กลับมาซะอีกแน่นอนว่าเขาจะได้โอกาสในการลงเล่นมากขึ้น นอกจากนี้ก็บอกว่าผมไม่คิดว่ามาร์กิลจะเป็นแบบนั้นนะครับเขากลับมาสู่สโมสรใหญ่อย่างเชลซีอีกครั้งและเขาจะได้ลงเล่นกับเราอย่างแน่นอนไม่มีข้อสงสัยเรื่องการพัฒนาของนักเตะดาวรุ่งที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเกมการแข่งขันอย่างเดียวแต่ยังรวมไปถึงการฝึกซ้อมด้วยเขากำลังฝึกซ้อมกับเราอยู่นะครับเพราะฉะนั้นมาริสกาการันตีนะว่าจะได้เล่นแต่เดี๋ยวรอดูจะได้เล่นเมื่อไหร่ นอกจากนี้มาริสกาก็บอกว่าอีกครั้งที่ผมต้องบอกว่าผมเชื่อใจนักเตะดาวรุ่งไม่ใช่แค่พวกที่เราซื้อมาแต่อาจจะรวมถึงอะคาเดมี่ด้วยจอชอาชิมปงที่ได้ลงเล่นนั่นแสดงว่าผมเชื่อใจดาวรุ่งตอนนี้เรามีกองหลังเจ็บไป 4-5 คนเราต้องพยายามปรับและหาทางแก้ที่เหมาะสมสำหรับเกมในวันพรุ่งนี้ ขณะเดียวกันมาริสกาพูดถึงการเจอกับลิเวอร์พูลในช่วงหลังครับบอกทุกทีมในโลกต่างไม่ได้ไร้ที่ติไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลครับแต่ถ้าทีมไหนชนะทุกเกมมันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะไล่ตามแต่ตอนนี้พวกเขาแพ้ไปแล้ว 1-2 เกมนั่นแสดงเห็นถึงช่องโหว่และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกทีมในโลกคุณสามารถเสียแต้มได้กับทุกทีมใน Premier League นอกจากนี้มาเรสกาก็บอกว่าเราพยายามพัฒนาต่อไปครับตามที่คุณพูดเกมรับของเราเมื่อซีซั่นที่แล้วดีมากแต่คุณต้องหาทางพัฒนาครับ เพื่อเรียกว่าเพิ่มรายละเอียดเข้าไปและทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมเรากำลังพยายามทำสิ่งเดียวกัน นอกจากนี้ครับมาเรสกาพูดถึงบาเดชิลครับเขาบอกว่าตั้งแต่ผมมาที่นี่ทุกครั้งที่ผมพูดถึงบาเดชิลเขาเป็นผู้เล่นที่สำคัญมากครับน่าเสียดายที่เขาเจ็บหลายครั้งก่อนอาการบาดเจ็บล่าสุดเขาเล่นแทบจะทุกเกมครับตอนนี้เขากลับมาแล้วมันเป็นข่าวดีสำหรับเราเพื่อนร่วมทีมและโดยเฉพาะตัวเขาเอง มาเรสกาพูดถึงการเจอกับลิเวอร์พูลด้วยนะครับเขาบอกว่าผมไม่คิดว่าตอนนี้จะเป็นเวลาที่เหมาะสมในการเจอกับลิเวอร์พูลมันเป็นเกมที่ยากเลยครับพวกเขาเป็นทีมใหญ่เสมอด้วยฟอร์มของเขาในฤดูกาลนี้มันยอดเยี่ยมจริงๆโดยเฉพาะช่วงหลังเกิดโศกนาฏกรรมของโชต้าเนี่ยผมเคยเจอสถานการณ์เดียวกันเมื่อตอนเป็นนักเตะเมื่อ 20 ปีก่อนมันไม่ง่ายเลยสำหรับนักเตะและผู้จัดการทีมคุณต้องเข้มแข็งมากๆครับและนี่คือสาเหตุว่าทำไมพวกเขาถึงทำได้ไม่ใช่แค่ดีครับแต่ดีซะยิ่งกว่าดีเพราะการรับมือกับเรื่องแบบนี้มันไม่ง่ายเลย นอกจากนี้มาเรสกาก็บอกว่ามันเป็นฤดูกาลที่สนุกแน่นอนครับผมอยากให้ผู้เล่นทุกคนพร้อมใช้งานเพราะมันจะทำให้ฟอร์มดีกว่านี้แต่มันเป็นเรื่องปกติผมไม่เคยคิดว่าการเป็นผู้จัดการทีมเชลซีแล้วทุกอย่างจะสมบูรณ์แบบคุณต้องปรับตัวและพัฒนาอยู่เสมอ ขณะเดียวกันก็มีรายงานครับว่ามอยเซส ไกเซโดเนี่ยถูกโหวตให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนกันยายนของสโมสรนะครับซึ่งต้องบอกว่าเขาก็ฟอร์มดีมากๆจริงสำหรับมอยเซส ไกเซโดนะครับที่เหลือเนี่ยก็มีบทสัมภาษณ์ของพอลเมอร์สันพูดไว้น่าสนใจเหมือนกันนะครับเมอร์สันบอกว่าผมบอกคุณแล้วว่าการปล่อยนิโคลัสแจ็กสันออกจากทีมเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดเชลซีไม่มีตัวรุกที่ทำแบบที่แจ็คสันทำกับทีมได้ เดี๋ยวผู้คนมาอ่านสิ่งที่ผมพูดก็จะบอกว่าพูดอะไรของแกวะเขาไม่ได้เก่งอะไรเลยด้วยซ้ำแต่มันไม่เกี่ยวกับเขาว่าพลาดโอกาสไปกี่ครั้งมันเกี่ยวกับส่วนร่วมกับทีมที่เขาทำให้ได้นะครับคือ ทางพอลเมอร์สันก็ เข้าใจนะผมว่าใจที่แกพูดนะอาจจะไม่ได้ฟอร์มดีมากมายแต่ว่าดูมี Impact กับเกมในหลายๆด้านนะครับนอกจากนี้พอลเมอร์สันก็บอกว่าคำถามคือมาเรสกาเนี่ยเชื่อใจการ์นาโชให้ลงเล่นเป็นตัวจริงกับลิเวอร์พูลหรือยังเพราะเจมี่กิตเทนยังอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากกับเชลซีเขายังปรับตัวไม่ได้และผมคิดว่าเขาไม่น่าจะได้ลงเล่น นอกจากนี้พอลเมอร์สันก็บอกว่าผมเป็นแฟนเชลซีนะครับแต่ผมต้องยอมรับเลยว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้ทำให้ผมสนใจเลยพวกเขาเล่นได้ดีใน 20 นาทีแรกในเกมกับไบรตันแล้วสุดท้ายก็เละเทะครับนี่คือปัญหาที่ผมมีกับเชลซีพวกเขาเล่นได้ดีในบางส่วนของเกมเท่านั้นนะครับอันนี้แกพูดดีนะถ้าฟังจากจริงๆแล้วก็ ถือว่าอดไม่คิดไม่ได้นะคือเล่นดีอยู่แป๊บเดียวอะสุดท้ายก็กลายเป็นว่าก็เล่นไม่ดีนะครับที่เหลือเนี่ยนะครับก็ มีบทสัมภาษณ์กับเรื่องโคพาเมอร์โดยโทมัสทูเคิลเขาบอกว่าเรื่องการบาดเจ็บของโคพาเมอร์เนี่ยมันน่ากังวลแน่นอนครับก่อนอื่นเลยเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเขาสามารถเล่นได้โดยที่ไม่มีอาการบาดเจ็บเพราะปัญหาที่ขาหนีบเนี่ยอันตรายมากและอาจกลายเป็นเรื้อรังได้นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับเมื่อเขาฟิตสมบูรณ์และมีจังหวะการเล่นที่มันลื่นไหลเนี่ยเขาสามารถตัดสินเกมได้ทั้งในระดับสโมสรและแน่นอนว่าในระดับทีมชาติก็สามารถทำได้เราก็รู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงไม่ได้ถูกเรียกใช้งานแน่นอนนะครับ ที่เหลือก็ล่าสุดเนี่ยอาร์เจนตินามีการประกาศรายชื่อ ผู้เล่นทีมชาตินะครับ ล่าสุดเอนโซ เฟอร์นันเดสเนี่ยก็มีชื่อติดทีมมาด้วยนะครับอันนี้ก็ไม่แปลกใจเพราะว่าเอนโซ เฟอร์นันเดสเนี่ยเขาก็เป็นขาประจำอยู่แล้วนะครับส่วนที่เหลือข่าวอื่นที่น่าสนใจครับมีรายงานจาก Flash Score นะครับอันนี้ตีไว้ลือเลยอยากให้ตีไว้ลือเลยบอกว่าเชลซีพยายามคว้าตัวทางเกลสันเบแมร์กองหลังของยูเว่มาร่วมทีมในเดือนมกราคมโดยเชื่อว่าค่าฉีกสัญญา60ล้านยูโรเนี่ยจะเป็นโอกาสของทางเชลซีนอกจากนี้ก็ยังมีแมนยูและลิเวอร์พูลที่ชื่นชอบในตัวกองหลังทีมชาติบราซิลรายนี้นะครับอันนี้อยากให้ตีไว้ลือเลยเพราะว่าไม่ได้มีสื่อใหญ่ที่รายงานเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเกลสันเบแมร์กับเชลซีก็ฟังหูไว้หูแล้วก็อย่าเพิ่งเชื่อมากนะครับที่เหลือก็ดูแล้วไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ครับข่าวส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการซ้อมซะมากกว่านะครับแล้วก็จะมีเรื่องของแถลงความพร้อมก่อนเกมนะฮะเดี๋ยวรอดูว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมก็ติดตามได้ใน Facebook Fanpage ของปาล์ม3บาท5บาทนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ